เสร็จเรียบร้อยครับ งานเปลี่ยนสาย ทำ action ครับ ทาง shop ทำการจัดการงาน fret ให้ด้วย แก้ไขปัญหาจุด ที่มีปัญหา เป็นตามคาดนะครับกีตาร์เนี่ย เวลามันไม่สมบูรณ์ มันผิดคุณลักษณะไปแล้ว มันจะเกิดอาการแปลกๆนะครับ ถ้ามองงานออก ถ้าแก้ไขกีตาร์บ่อยๆเนี่ย จะพอทราบเลยว่ามันต้องแก้จุดไหนบ้าง ทาง shop จัดการแก้ ในเรื่องของงาน fret ให้งานคอให้ nut ก็แก้ให้นะครับ ตัว nut ก็ถือว่าตัวนี้เล่นได้สมบูรณ์ตามองค์ประกอบกีตาร์ที่เป็นแล้วนะครับ กีตาร์เวลาใช้งานไปนานๆ มันจะมีอาการของการยืดหดตัวตามมาด้วยนะครับ ดู action นะครับ action คือความสูงสายของ fret 12 นะครับ ท้ายคอมันจะงุ้มเข้านิดนึงนะครับ ท้ายคอกีตาร์ตัวนี้